ค่ะ ขอต้อนรับหนุ่มๆ PROXIE
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Happy
บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Happy Valentine ครับ
Valentine Happy Valentine นะลูกน
รับหัวใจจากแม่นะลูกนะ
ตามหัวใจ
ะ เออ
โอเค แม่ happy แล้ว
มีความสุข
happy แล้ว เออ วันนี้ปกติ PROXIE หกคนเนาะ
ครับผม
มาสี่คนอีกสองคนไปไหนลูก
ติดภารกิจการศึกษาครับ ครับ เหมือนเดิมครับผมเช่นเคยฮะ
<laughs> ใช่ไหมเออโชกุนกับวิกเตอร์นั่นเองนะคะซึ่งสิ่งที่
ครับ
PROXIE มาเนี่ย ที่แม่อยากเมามากก็คือว่าลูกๆของแม่จะ go inter แล้วนะ
ว้า
ไป to Asian tour ใช่ป่ะ
ว
ใช่
ยังไงกี่ประเทศลูก
ใช่ครับ อ่าตอนนี้ทั้งหมดมีโปรเจกต์ทั้งหมด สาม ประเทศด้วยกันครับตอนนี้มีกัมพูชาครับ
ครับ
มีเอ่อเวียดนามแล้วก็มี
เวียดนาม
เวียดนาม
อินโดนีเซียครับผม
ว้าว
อ่าเล่าความรู้สึกหน่อยเตรียมตัวกันยังไงบ้างกับทัวร์นี้
อืม
อ่าจริงๆ พวกเรา PROXIE เองก็กำลังวางแผนอยู่ครับว่าในแต่ละประเทศเนี่ยเราเตรียมจะอ่าจะเลือกโชว์พิเศษครับให้แบบว่าแฟนๆแต่ละประเทศเขาแบบได้เห็นแบบศักยภาพของพวกเราด้วย แล้วก็มีโชว์เจ๋งๆรอแฟนๆแต่ละประเทศด้วยอะไรเงี้ยครับ
หรอคือแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันเลยเหรอครับ
ซึ่งพวกเรา plan ไว้อย่างนั้นครับ
โอ
ว้าว้วิ่งก็ซ้อมหนักเลยดี
ใช่
เนอะเพราะต้องซ้อมหลายโชว์
ใช่ไหมจัดหนักจัดเต็มแต่วันนี้วันวาเลนไทน์
อืม ครับ
ทำไมหนูเลือกจะปล่อยเพลงพรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหมล่ะลูกเอ้ย
เราจะได้ให้ผ่านวาเลนไทน์ไปก่อนค่อยค่อยเลิก
โอ้ย
ค่อยเลิกได้ไหม
ค่อยเริ่มใหม่
ค่อยเลิก
อย่างเงี้ยเหรอ
ค่อยเลิกได้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไหม
หอม
อ้อนวอนครับ
ทำไมดูเศร้าอ่ะลูก
คือ มัน happy วันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็เลิกงี้เหรอ
ใช่ครับ ก็เป็นเนื้อหาเพลงเกี่ยวกับคนที่เหมือนกำลังจะจบความสัมพันธ์ แต่ว่าเราแบบเรายอมทุกอย่างเลยเราขอแค่อีกวันเดียวเราก็ happy แล้ว
โอ้โหน่าสงสารไปอีกอีกวันเดียวก็ยังดี
โอ้
โธ่แต่ใน เอ็ม วี เล่นเป็นพนักงานโรงแรม
ครับผม
ครับผม
เออ เหมือนแบบปล่อย
ใช่ครับ
teaser เล็ก ๆ มา แฟน
ใช่ครับ
ๆ บอกว่าอยากไปโรงแรมนี้แล้วอ่ะ
อุ้ยอาจจะมีก็ได้นะ
เฮ้ย
อุ้ย
อาจจะมี เอ้ย คุณหลุดอะไรหรือเปล่าหลุดอะไรหรือเปล่าหลุดอะไรหลุดอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ ก็รอติดตาม
จริงเหรอ
หรือเปล่า
กัน
หรอทำไมและ เอ็ม วี ทำไมต้องเล่าเรื่องแบบเป็นพนักงานโรงแรมอย่างนี้ด้วยอะลูก เนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง
โอ้คือเนื้อเรื่องเอาจริงๆมากพวกเราเปิดให้ตีความได้หลากหลายเลยครับ ไม่อยากครอบกรอบ
อ๋อจ้ะ
เพราะฉะนั้นอยากให้ไปดู เอ็ม วี กันก่อนดีกว่าครับผม เพราะว่าใน เอ็ม วี เนี่ยจะเป็นถ้าถ้าถ้าได้ดูคร่าวๆคร่าวๆดูกันครับว่านางเอกของเราเนี่ยเข้ามาในโรงแรมที่มี PROXIE ที่เป็นแต่ละคนเนี่ยจะมี
จ้ะ อืม
job ของตัวเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่แล้วก็เข้าไปโรงแรมแล้วก็มันมีห้วงมิติเวลาอะไรบางอย่าง
อ่
อ่าที่มันทับซ้อน
อ่า
า
กันแต่ว่าคู่ขนานกันหรือเปล่า
เป็นทับซ้อนกัน
อ
คู่ขนานกัน แต่บางคืนก็ตีความเป็นโรงแรมผีก็ก็
ม ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่ครับ
เออเออเออแต่อย่างน้อยๆโรงแรมเนี้ยไม่ธรรมดา
ใช่เป็นกุ๊กกูครับโรงแรมผี
ไม่ธรรมดา
แน่นอน
ไม่ธรรมดาครับผม
ครับ
เออ แต่ที่สำคัญวันนี้
ครับ
หนุ่มๆ PROXIE เนี่ยมาโชว์เพลงแบบจัดเต็มแบบเต็มเพลง
ครับ
ให้กับเราได้ฟังแบบสดๆที่นี่เลยถูกไหมคะอ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพร้อมไหมคะ พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม
พร้อม
พร้อม
พร้อมนะ
พร้อมครับพรุ่งนี้ค่อยร้องได้ไหมฮะ
พร้อมครับ
พรุ่งนี้ค่อยพรุ่งนี้ค่อยเต้นด้วยได้ไหม
ไม่ได้ครับต้องร้องวันนี้ครับ
ได้มาอีกไหมล่ะ เดี๋ยวพี่รอ
ได้เลยครับ
ฮะ
ร้องวันนี้เลยก็ได้ครับ
เอาวันนี้เลยได้ไหม
อ้าวเพราะฉะนั้น
ร้องตอนนี้เลยนะ
พร้อมแล้วกับ
เออ
ครับ
PROXIE ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
You ready? Yeah, boy.
I'm ready.
We are ready.
ได้ยิน ทุกอย่างได้ฟังทุกสิ่ง นี่มันคือเรื่องจริง ที่ไม่อยากให้จริงเลยเธอ
รู้ตัว เข้าใจ ถึงไงก็จบ
ฉันแค่ขอเวลาแชร์ความทรงจำ เรื่องที่คิดที่เรายังไม่เคยทำ พูดซ้ำๆให้เธอฟังคำบางคำ ถึงรู้แล้วว่าตอนนี้เธอรักใคร พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม อยากขอเวลาก่อนไป
และก่อนที่เธอจะรักคนใหม่ คนที่รักคนเก่า มีสิทธิ์เหลือแค่ไหน
พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม อยากยื้อเป็นครั้งสุดท้าย
และก่อนมันไม่เหลือใคร
แค่อยากยืนหายใจ อยากได้อยู่ใกล้เธอ นานๆ
มันก็แค่อยากยืนหายใจ อยากจะอยู่ข้างเธอ นานๆกอดมาให้กอดแล้วก็บอกรักที่สุด ยิ้มที่เธอให้ตลอดสิ่งที่เธอบอกรักไม่หยุด ที่ที่เธอเคยชอบฉันไปหนังที่ยังไม่ได้ดูกันเลย รูปที่ยังไม่กล้าลบไป อยากส่งให้มันยังไม่ทันเลย plan ที่เราเคยมีถ้าได้ทำส่งรูปมาให้ดูบ้าง แล้ววันเกิดปีนี้ก็ใครจะไปบอกเค้กกับเธอข้างๆ สัญญาที่ให้กันไว้ทำไม่ได้ครั้งสุดท้ายขอได้ไหมได้ไหมขอแค่เวลา
เพราะไม่เคยจะรักใครมากเท่านี้ และไม่เคยมีใครที่เข้าใจฉันเท่าเธอ ขอแค่ภาพวันนั้นอยู่ตรงที่เดิมเธอได้ไหม เธอได้ไหม เธอได้ไหม เธอได้ไหม
พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม อยากขอเวลาก่อนไป และก่อนที่เธอจะรักคนใหม่ คนที่รักคนเก่า มีสิทธิ์เหลือแค่ไหน พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม อยากยื้อเป็นครั้งสุดท้าย และก่อนมันไม่เหลื แค่อยากยืนหายใจ อยากได้อยู่ใกล้เธอ นานๆแค่อยากยืนหายใจ อยากเจ็บอยู่ข้างเธอ ลำพัง
พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหมอุ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เศร้าอ่ะ
เลิกลงได้ไง
เอออยากดูแลเลย
ได้เลยครับ
ได้เลยยินดีครับ
แปะหัวใจได้ครับวาเลนไทน์ครับ
เอาไปใช้ได้วันวาเลนไทน์
ได้ครับนี่
อ่ะน้องมีหัวใจแล้ว คราวนี้วันนี้หนุ่มๆจะไม่เหงา
จ้ะ
เพราะว่าตอนเย็นมีงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างลูก
ครับผมก็
เห็นวันนี้มีสองงานเลย
เย็นนี้เราจะมี busking ก่อนครับผมเกิดขึ้นเวลาประมาณห้าโมงเย็นครับ
ครับ
ซึ่งก็ตอนนี้จะมีเปิดรับบัตรคิวนะครับผมทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบ คนนะครับ ส่วนเอ่อคนที่เหลือนะครับสามารถมาให้กำลังใจรอบงานได้เลยครับผม
ค่ะ แต่ว่าจะ ห้าร้อยยี่สิบ คนเนี้ยจะเห็นเรา busking ใกล้ ๆ ก็คือเหมือนเต้นใกล้ ๆ อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผม
ใกล้ชิดครับ
จริงเหรอไหนจะเต้นยังไง จะเต้นยังไงใกล้ๆ จะเต้นยังไงใกล้
สมมติ
เป็นแฟนคลับ
พี่เป็นแฟนคลับ
ๆทำไมอ่ะพี่พี่แม่เป็นแฟนคลับได้ไหม
ได้ครับ
เออโอเค
อย่างนี้เลยเหรอ
พี่พี่
อย่างนี้เลย
ครับผม
อ่ะแค่เนี้ยเหรอ
มีทั้งเพลงครับ มีทั้งเพลงครับ
มีเดี๋ยวส่งให้ร้องด้วยครับ
เฮ้ยเต้นใกล้ๆอย่างนี้เลย
Exclusive
แล้วเราเดี๋ยวนะเปิดรับบัตรตรงไหน
อะไรนะครับ
เปิดรับบัตรตรงไหน ห้าร้อยยี่สิบ คนอยากเป็น ห้าร้อยยี่สิบ คน
ตอนนี้อยู่ในต้องติดตามใน Official เลยครับ
อ่าไปติดตามนะความเคลื่อนไหวได้ว่าเต็มหรือยัง ห้าร้อยยี่สิบ คนนี้ พิเศษมากๆ มีอีกงานนึงนี่อยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ครับผม
อีกงานนึงอะไรคะลูก
ครับ อยู่ใกล้ๆครับ ก็พวกเรา PROXIE ก็น่าจะอยู่แถว Central World ทั้งวันก็สามารถติดตามได้
อ่ะ ไปหาทั้งวัน
ติดตามได้มาอยู่กับพวกเราได้ครับ
โอเคอ่ะฝากนิดนึงสำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้ค่ะ ดูได้ที่ไหน
ครับผมก็ฝาก เอ็ม วี นะครับผมแล้วก็เพลงใหม่ของพวกเรามีชื่อเพลงว่า
พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม
Last Request นะครับผมก็จริงๆแล้วเพลงนี้นะครับก็ฝากให้สำหรับคนเศร้าๆครับผมไม่ต้องเศร้าคนเดียวมีพวกเราเป็นเพื่อน ส่วนคนที่ไม่เศร้าก็ฟังได้เช่นกันนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เนอะอ่าแล้วก็วันนี้อย่าลืมนะคะ ไปงานไปเจอ PROXIE ได้นะคะที่ Central World นั่นเอง
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณ PROXIE ค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ